พี่ว่ามันอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้ามีคนป้อนจะอร่อยกว่า
อืม
อันเนี้ยไม่รอแล้วมันฟาดก่อนแล้วเนี่ย รสไก่วิงแซ่บแต่ สวัสดีครับผม Ji Jiraphat ทุกคนก็คงสังเกตใช่ไหมว่าตอนนี้หน้าผมเริ่มบวมแล้วนะครับไม่ได้ทำอะไรหรอกครับคือกินเยอะนั่นแหละช่วงนี้กินเยอะมากตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพหัวหินระยองเลยนะพูดถึงเรื่องกินแล้วเนี่ยเมื่อคืนนะเว้ยก่อนนอนเนี่ยผมก็เล่น Facebook ไปนะจะไปเจอโพสต์นี้ครับเป็นโพสต์ที่เขาบอกว่าเจอเลรสใหม่นะเป็นเลรสวิงแซบนะครับวิงแซบ KFC นี่แหละกับเลสูตรไก่ทอดผู้พันนะครับซึ่งสาวกตัวกินไก่หรือสาวก KFC อย่างผมนี่ก็คงพลาดไม่ได้ใช่ไหมก็จะพลาดได้ยังไงแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินแบบวิงแซบอยู่แล้วนะครับชอบกินเป็นชีวิตจิตใจเลยแล้วเลก็ได้ทำรสชาตินี้ออกมานะครับก็แน่นอนครับผมก็ไม่พลาดนะ จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกผมกะจะกินเลยเว้ยแต่คือถ้ากินมันก็ธรรมดาไปใช่ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปกินที่ KFC เลยผมจะสั่งวิงแซบมาแล้วก็สั่งไก่ทอดมาและทีนี้แหละครับผมจะได้มาบอกความรู้สึกทุกคนแบบเต็มๆเลยว่าแบบระหว่างไก่จริงๆกับเลที่เขาทำออกมาเนี่ยรสชาติมันสามารถทดแทนกันได้ไหม ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไว้รอชมกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ KFC แล้วนะครับผมไม่ได้มากินคนเดียวเด้อแต่
สวัสดีค่ะ ตังตังค่ะ จากช่อง Enjoy Eat ตังค่ะ
แต่
มีเองนักเลงพอ ก็วันนี้นะคะเราก็แบบตกลงปลงใจกันตอนกลางคืน
ตกลงปรงใจเดี๋ยว
ว่าเราจะมากิน KFC กัน เพราะว่า KFC เนี่ยเขาเพิ่งแบบไปทำอะไรไม่รู้กับเลเขาเรียกว่าทำอะไรกันอะ
คือประมาณว่าทำรสชาติรสพิเศษออกมาอารมณ์เหมือนพริกเผาเมื่อก่อนนั่นแหละ
เออเออเออ เออเอออะไรอย่างนั้น
ตอนนี้วิงแซบที่เราชอบกินกันนี่นะตอนนี้เลเขาได้ทำรสชาติวิงแซบออกมาแล้วนะครับมันมีไก่ทอดด้วยรสไก่ทอดธรรมดาวันนี้เราจะมาลองทั้งสองอันเลย
ใช่ อืม ใช่ ใช่ว่าแบบว่ากิน KFC กิน KFC จริงๆเนี่ย
KFC
<laughs> มันจะเหมือนกับแบบเลไหมที่เขามาทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราสายกินอย่างเราๆอะเนาะ
ใช่โดยเฉพาะเรานี่ตัวกินไก่เลยนะฮะ
<laughs> ตัวกินไก่
โอเคไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปสั่งข้างในดีกว่า
เย่
แต่ เล็กยำไม่ผักครับ <laughs> ล้อเล่นพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะ
เอามาจบที่น้องเหมือนเดิม
เอานี่ก็ได้ครับเซตไก่ดวงใจฮันนี่ครับสามารถเปลี่ยนเป็นไก่นุ่มไก่กรอบได้ไหม
ไก่กรอบนั่นแหละไก่กรอบอร่อย
ชอบไก่นุ่มอ่ะเล็กยำไม่ผัก
ไม่ยังไม่ผักเขายิ้มเลย เอาไม่
เราก็ไม่มีอะไร
หนูคุยกับกล้อง
เดี๋ยว จะมาลองไอ้นั่นอะเลที่รสวิงแซบอ่ะ
อร่อยปะคะพี่เคยลองยัง อ๋อ พูดก่อน
มาครับตอนนี้ก็ถึงเวลาสวาปามของเราแล้วนะครับอันนี้ไม่รอแล้วมันฟาดก่อนแล้วเนี่ย
หิว
ซึ่งรสที่ผมจะมารีวิววันนี้นะก็จะเป็นรสเอามาโชว์ดิ แต่ อันนี้จะเป็นเลนะครับรสไก่วิงแซ่บแต่
เออ
นี่
ขวัญใจของน้องแหละอันเนี้ย
คือน้องตังเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินไก่
ตัวกินไก่ ยังไง
อ่ะดมเองไม่พูดมาก
ได้กินได้กินดีดีมากทุกคน
กลิ่นมันเหมือนอันนั้นอ่ะไก่แซ่บตลาดนัด
แก่แซ่บตลาดอ่ะเขาเรียกว่ากลิ่นแบบเป็นกลิ่นแบบกลิ่นอะไรอีกแล้ว <chuckles> เครื่องเทศ
มันคือกลิ่นเครื่องเทศ
<chuckles>
ได้ไหมได้ไหม
ได้เนาะได้มันต้องกินไปสักแป๊บหนึ่งมันถึงจะแบบมีเครื่องเทศเนี่ยซึมเข้าไปในลิ้นของเราถึงเราจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นแบบเครื่องเทศโอยพริกไทยใดๆเชฟกระทะเหล็กต้องเข้านะคะ
อันนี้ก็ชวนเขาเข้าตลอดเลยมาเรากินเลไปแล้วใช่ไหมคำต่อไปผมจะลองกินไก่จริงๆบ้างมา
อืม สรุปของจริงเปรี้ยวกว่า <laughs> 10 เต็ม 10
ใช่ไหม
เหมือนเลย
อันนั้นมันเปรี้ยวใช่ไหมอันนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกันแต่มันจะเปรี้ยวแบบพอดีพอดีมันตามปกติของวิงแซบเลย
เออ อ่าแบบแซ่บๆเนาะเหมือนเลย
อันนี้ เหมือนเลย
เหมือนเลยเหมือนแบบไม่มีอะไรกั้น อ่ะ <chuckles> รีบกิน <chuckles>
นี่แหละเขาเรียกว่าอร่อยจนน้ำตาไหล
เออเข้าไหม KFC
มันน่ากินกว่านี้อีกถ้ามึงสองคนไม่มารีวิว
<laughs> อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม
พี่ว่ามันอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้ามีคนป้อนจะอร่อยกว่า
อืมก็แล้วแต่เลยละกันอ่ะ สโลเองนักเลงพอ <laughs>
อันเนี้ยอร่อยสุดแล้วผมบอกเลยอร่อยที่สุดในคลิปก็คือฉากนี้แหละอันนี้ก็เป็นรีวิวเลรสวิงแซบนะครับ ที่เลเขาทำกับ KFC นะสำหรับคนที่กินวิงแซบเป็นประจำอยู่แล้วของผมเนี่ยผมบอกเลยว่า10 เต็ม 10และเนี่ยไม่ใช่รสชาติเดียวที่เขาทำออกมานะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ ไก่ทอดสูตรผู้พัน อันนี้
แต่อย่าคิดว่าจะได้เห็นในคลิปนี้นะครับคลิปอยู่ที่ไหนบอกเขาสิ
นี่เลยนะคะ channel ข้างล่างนี้นะคะ Enjoy อีทตัง อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วย
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งสวาปามกันต่อละและนี่ก็คือผลจากการสั่งมาเยอะเกินนะครับ
ปากใหญ่กว่าท้อง
เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยผมจะไปที่ไหนหรือจะทำอะไรเนี่ยก็รอติดตามชมกันนะครับ
ฝาก Subscribe ช่องน้องด้วยนะคะทุกคนค่ะ
ผม Ji Jiraphat
ตังตัง Enjoy อีทตังค่ะ
สวัสดีครับ ดูเหมือนว่าเราจะรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม <laughs> ไม่เลยเพิ่ง
ไม่จ้ะ รู้จักความทุกคนนี่แหละจ้ะ อืมอืมอืมเดี๋ยวต้องไป slow ให้เอง เดี๋ยวต้องไป slow ให้พี่ไม่ต้อง slow เอง